สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Pokemon Unite ซึ่งถ้าหากว่าใครได้ดูคลิปไกด์ร่าง Evolution ต่างๆของ EV มาเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหายเวทเป็นหลัก แต่ว่าก็จะมีอยู่หนึ่งร่างด้วยกันครับ ที่เน้นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหายกายภาพ โดย skill play เนี่ยก็จะเน้นหนักไปที่ role ของ Assassin นั่นก็คือ Leafeon หรือว่า Leafeon นั่นเองซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ build ที่มีผู้เล่นเนี่ยนิยมใช้กันเยอะมากๆ นั่นก็คือ Razor Leaf แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้ ผม MARK BREAKER ขอแนะนำแหล่งขายบัตรเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น Google Play Gift Card iTunes Gift Card Unipin และ Razer Gold ที่ร้าน CGC Thailand มีขั้นตอนการซื้อไม่ยุ่งยาก สะดวกปลอดภัย มีทีมงานคุณภาพคอย support ใช้บริการได้ที่ www.cgcthailand.com นะครับโดยสำหรับลีเฟียนั้นหากเทียบกับร่าง Evolution อื่นๆ ที่พัฒนามาจาก EV เหมือนกันเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นประเภท Attacker ที่จะเน้นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหายระยะไกล แต่ว่าลีเฟียนั้นจะแตกต่างออกไปครับ เพราะว่าเป็นประเภท Speeder ที่มีลักษณะการสร้างความเสียหายระยะประชิด แต่ก็จะโดดเด่นกว่าร่างอื่นๆ ตรงที่มีความคล่องตัวสูงตามแบบฉบับของโปเกมอนประเภท Speeder นั่นเอง โดยเฉพาะ build ที่เราจะนำมาเล่นกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ Razor Leaf นั้นหากเทียบกับเกม MOBA อื่นๆนะครับ ก็จะมีความเป็น Assassin เนี่ยสูงมากๆ มี skill เข้าแล้วก็ออก fight เนี่ยที่ครบครันแต่ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือสามารถที่จะ burst damage ได้อย่างรุนแรง ด้วยการใช้เพียงแค่ 1-2 combo เท่านั้นก็สามารถที่จะจบศัตรูได้เลยทันที ฟังมาจนถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะสนใจลีเฟียสายนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาดูรายละเอียด skill ที่จะอัพมาใช้ใน build นี้กันเลย เริ่มต้นกันที่ส่วนของ Basic Attack หรือว่าการโจมตีปกตินะครับ โดยความสามารถเนี่ยก็คือลีเฟียจะมีเกจคลอโรฟิลครับที่จะอยู่บริเวณด้านล่างของหลอดเลือด ซึ่งถ้าเกิดว่าเกจนี้เต็มเมื่อไหร่นะครับการโจมตีปกติในครั้งถัดไปเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นการพุ่งไปโจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุด แล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูตัวนั้นลงในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้ลีเฟียสามารถเข้าประชิดศัตรูได้เลยทันที โดยที่ไม่ต้องทำการกดใช้งาน skill อื่นๆเพิ่มเติมครับ ต่อกันที่ส่วนของ Passive Skill ครับ อย่างที่บอกไปในช่วงของคำอธิบาย Basic Attack นั่นก็คือ Leafeon นั้นจะมี Chlorophyll Gauge หรือว่าแท็บ Chlorophyll ที่อยู่บริเวณด้านล่างพลังชีวิต ซึ่งเกจหรือว่าแท็บตรงนี้นะครับจะถูกชาร์จอยู่ตลอดเวลาเลยตราบเท่าที่เราเนี่ยไม่ได้เอาลีเฟียไปยืนอยู่ในพุ่มหญ้า ซึ่งหากสามารถที่จะชาร์จ Chlorophyll Gauge นี้ได้จนเต็มนะครับลีเฟียเนี่ยก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่เมื่อใดก็ตามนะครับที่เกจตรงนี้ไม่เต็มเนี่ยความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ถูกเพิ่มขึ้นมานี้ก็จะหายไปครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูในส่วนของ Active Skill กันบ้าง เริ่มต้นกันที่สกิลแรกครับ นั่นก็คือ Razor Leaf ซึ่งถือว่าเป็นสกิลไฮไลท์ของสายนี้เลยก็ว่าได้นะครับ โดยความสามารถเนี่ยก็คือหลังจากที่เราทำการกดใช้งานแล้ว ก็สามารถที่จะเลือกทิศทางในการที่จะปล่อยใบไม้ทั้ง 5 แฉกเนี่ยออกไปทำการโจมตีศัตรูได้ โดยหลังจากนั้นใบไม้ทั้ง 5 เนี่ยจะปักอยู่ที่พื้นก่อนนะครับ การกดใช้งานสกิลนี้อีกครั้งจะเป็นการดึงใบไม้ที่ปักอยู่กับพื้นเหล่านั้นกลับมายังตัวลีเฟีย หรือถ้าไม่กดนะครับผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยใบไม้เหล่านี้ก็จะยังคงไหลกลับมายังตัวลีเฟียอยู่ดี ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการปล่อยใบไม้เหล่านี้ออกไป หรือว่าการดึงใบไม้เหล่านี้กลับมา ในทุกครั้งที่โดนศัตรูเนี่ยก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ หากใบไม้เหล่านี้สร้างความเสียหายให้กับศัตรูเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น อีกทั้งในจังหวะที่ดึงกลับเนี่ยหากโดนศัตรูแค่ตัวเดียวลีเฟียก็จะได้รับโล่ที่ช่วยดูดซับความเสียหายในช่วงระยะเวลาสั้นๆได้อีกด้วยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าหากเราทำการเก็บเลเวลลีเฟียจนสามารถอัปเกรดสกิลนี้ได้อีกครั้ง ก็จะสามารถใช้สกิลนี้เนี่ยสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงตัวโล่ที่จะได้รับจากการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น ก็จะหนาได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของสกิลที่จะเอามาใช้คอมโบร่วมกันกับสายนี้บ้างนะครับ สามารถที่จะเลือกใช้งานได้ทั้ง 2 สกิลเลยครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานหรือว่าความถนัดของแต่ละคน อย่างสกิลแรกอย่าง LAS เนี่ยก็จะมีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของความคล่องตัวครับ จะทำให้เราสามารถที่จะ dash ไปในพื้นที่ที่กำหนดได้ และหลังจากที่ dash ไปแล้ว การสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติครั้งถัดไปเนี่ยก็จะรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น สามารถเก็บสะสมได้เป็นจำนวน 2 stack ด้วยกันครับ นั่นก็เท่ากับว่าเราสามารถที่จะ dash ด้วยสกิลนี้เนี่ยได้อย่างต่อเนื่องถึง 2 ครั้งด้วยกัน และการอัปเกรดสกิลนี้อีกครั้งนะครับก็จะช่วยลดระยะเวลาในการเก็บ stack ที่2เนี่ยให้ไวได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งสกิลนะครับนั่นก็คือ Rip Blade โดยความสามารถของสกิลนี้เนี่ยก็สามารถที่จะ dash ไปในทิศทางที่กำหนดได้นะครับ แต่หลังจากที่ dash ไปแล้วก็จะทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบ โดยเฉพาะศัตรูที่ยืนอยู่วงนอกของระยะโจมตีของสกิลนี้เนี่ยก็จะได้รับความเสียหายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นไปพร้อมๆกับการถูกลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลง นอกจากนี้นะครับในทุกครั้งที่สกิลนี้เนี่ยสร้างความเสียหายให้กับศัตรูก็จะช่วยชาร์จเกจคลอโรฟิลให้ได้อีกด้วย โดยหลังจากที่เราทำการเก็บเลเวลของลีเฟียให้ได้มากจนสามารถที่จะอัปเกรดสกิลนี้ได้อีกครั้ง ความสามารถของสกิลนี้เนี่ยจะน่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่ายิ่งสกิลนี้เนี่ยสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเนี่ยได้หลายเป้าหมายมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งช่วยลด cooldown ของสกิลนี้ลงทำให้สามารถใช้งานในครั้งถัดไปเนี่ยได้รวดเร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนสกิลสุดท้ายนะครับอย่าง Unite Move หรือว่าที่หลายๆคนชอบเรียกกันว่า Ultimate Skill นั่นก็คือ Emerald Two Step นั้นจะเป็นการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในระยะโจมตีไปพร้อมๆกับการลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูเหล่านั้นลง ทั้งในตอนที่ลีเฟียเนี่ยกระโดดขึ้นแล้วก็กระโดดลงเนี่ยจะได้รับความเสียหายทั้งสิ้นเลย โดยเฉพาะในจังหวะกระโดดลงนะครับยิ่งมีศัตรูเนี่ยยืนอยู่บริเวณใจกลางของสกิลเนี่ยก็จะได้รับความเสียหายที่รุนแรงเป็นพิเศษจาก Unite Move นี้ครับ มาดูในส่วนของ Held Item กันบ้างนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยว่า Held Item ที่ผมแนะนำมาเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นที่รู้สึกว่าไปใช้งานจริงแล้วค่อนข้างดีนะครับ จะเซตตามหรือว่าไม่เซตตามเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนเลย มาเริ่มต้นกันที่ชิ้นแรกครับ ผมเลือกใส่เป็น Razor Claw ซึ่งความสามารถนะครับก็คือหลังจากที่เราเนี่ยให้โปเกมอนใช้สกิลไปแล้ว การสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติครั้งถัดไปจะรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งหากเราเอาไอเทมชิ้นนี้ไปใส่ให้กับโปเกมอนที่มีลักษณะการสร้างความเสียหายระยะประชิดเนี่ยก็ยังจะมีความสามารถในการลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูเหล่านั้นเนี่ยลงได้อีกด้วย ไอเทมชิ้นต่อมาครับที่ผมจะหยิบมาใช้งานนั่นก็คือ Float Stone โดยความสามารถของไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วก็พลังโจมตีให้นิดหน่อย แต่ point ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือหากเราเนี่ยไม่ได้ทำการต่อสู้อยู่นะครับก็จะช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้เป็นจำนวน 20% ซึ่งนั่นก็จะทำให้เราเนี่ยโยกย้ายเลนหรือว่าไปในจุดที่สำคัญเนี่ยได้ในเวลาอันรวดเร็วนั่นเองไอเทมชิ้นต่อมาก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ นั่นก็คือ Scope Lens ที่จะช่วยเพิ่ม Critical Rate แล้วก็ Critical Damage ให้กับการโจมตีปกติ แต่นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีไอเทมอื่นๆที่น่าสนใจอีกนะครับ อย่างเช่น Buddy Barrier ที่จะช่วยเพิ่มโล่ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในทีมที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยกดใช้อยู่ใน Move ของ Leafeon ส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่จะเอา Leafeon ไปยืนเลนครับ นั่นก็คือ Attack Weight เป็นไอเทมที่มีความสามารถในการที่จะช่วยเพิ่ม Base ATK ให้กับตัวลีเฟียนะครับในทุกครั้งที่ทำการชูตโปเกบอลหรือว่าทำคะแนนได้นั่นเองครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้รู้ความสามารถของสกิลทั้งหมดที่จะอัพมาใช้งานใน Build Razor Leaf รวมไปถึงเซต Held Item แล้วเป็นที่เรียบร้อย เราก็มาดูในส่วนของภาพรวม แล้วก็ skill play ของสายนี้กันครับ เริ่มต้นกันที่ในส่วนของข้อดีนะครับลีเฟียเนี่ยหากเทียบกับโปเกมอนร่าง Evolution อื่นๆ ที่พัฒนามาจาก EV ทั้งหมดแล้ว ก็จะมีความสามารถในการ burst damage ที่ดีที่สุด มีความคล่องตัวมากที่สุด และที่สำคัญก็คือเหมาะแก่การเอาเข้าป่าเนี่ยมากที่สุดด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องพึ่ง skill play ของผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว เพราะเราจะเห็นได้ว่าร่าง Evolution ทั้งหมดของ EV นั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปเกมอนที่เน้นสร้างความเสียหายระยะไกล ซึ่งก็สามารถที่จะยืนทำ damage จากแนวหลังของทีมได้ แต่ว่าลีเฟียนั้นจะแตกต่างออกไป เพราะว่าจะต้องเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปคลุก fight เต็มๆเลย โดยเฉพาะหากใครที่หยิบมาเป็นตำแหน่งป่า ก็จะต้องทำหน้าที่ล้วงศัตรูแนวหลังเนี่ยให้กับเพื่อนๆด้วย ดังนั้นแล้วถ้าถามหาเทคนิคในการที่จะเล่นลีเฟียให้ได้เก่งที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าจะต้องอาศัยประสบการณ์การเล่นในระดับหนึ่งครับ อย่างน้อยๆเนี่ยจะต้องประเมินสถานการณ์ได้นะครับว่าจังหวะไหนกระโดดเข้าไปแล้วจะได้ผลตอบรับในการจัดการศัตรูเนี่ยให้ได้มากที่สุด เพราะอย่างน้อยๆนะครับถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะถูกจัดการก่อนที่ fight จะจบลง แต่ถ้าเราสามารถที่จะเก็บตัวสำคัญของฝั่งศัตรูได้ ก็จะช่วยทำให้ทีมเนี่ยมีโอกาสชนะ fight ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เก่งหรือว่าชำนาญในเรื่องพวกนี้มากพอนะครับ มันก็จะนำมาซึ่งข้อเสียของลีเฟีย นั่นก็คือถึงแม้ว่าลีเฟียเนี่ยจะมีความคล่องตัวที่ค่อนข้างสูง แต่ว่าก็เป็นหนึ่งในโปเกมอนที่ตัวบางมากๆนะครับ หากเรากระโดดเข้าไปไม่ถูกจังหวะเวลาเนี่ยก็อาจจะโดนศัตรูเนี่ยสวนกลับได้ไม่ยาก อีกทั้งลีเฟียเนี่ยยังค่อนข้างที่จะแพ้ทางทีมที่มี CC หนักๆครับ กระโดดเข้าไปโดน stun หรือว่าโดนจับทีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีชีวิตเหลือให้กระโดดกลับออกมาได้นะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของลีเฟียสาย Razor Leaf ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าสายนี้เนี่ยมันบู๊หรือว่าเข้า fight หนักจนเกินไปนะครับ จริงๆมีอีกหนึ่งสายที่น่าสนใจครับ นั่นก็คือสาย Solar Blade ที่จะไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปคุกวง fight มาก แต่ก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายด้วยการ burst damage เนี่ยที่รุนแรงได้ไม่แพ้กัน แต่จะเป็นยังไงบ้างนะก็จะต้องรอติดตามรับชมในคลิปถัดไปนะครับ ส่วนในคลิปนี้หากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ